สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้เราก็มารับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์นะครับ เพื่อเสริมเติมแต่งดวงชะตาด้วย ลูกเต๋าพยากรณ์กันนะครับ ก็ จะประกาศข่าวว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมและน้องทีมงานแล้วก็พี่นัทพี่โรจน์ครับ ช่วยกัน หาสถานที่เพื่อจะไปสอนให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าสถานที่ไหนเราสอนฟรี แล้วเขากรุณาให้เรา เราก็จะเลือกตรงนั้นก่อน แต่ถ้าเกิดเอาเราสะดวก เราก็อยากจะติดรถไฟฟ้านะครับ อดทนรอนิดนึงครับ เพราะว่าผมจะสอนโหราศาสตร์ฟรี สอนลูกเต๋าพยากรณ์ฟรี สอนไฟยิปซีฟรี คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับการรอคอยของทุกท่านนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้แนวทางการเสริมเติมแต่งดวงชะตาประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนามาพัทธะจัพพกสะนาชาดิติด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุ พุทธังจงเปิดเถิดธัมมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดทิพเนตรทิพเกตทิพกันทิพกายาทั้งหลายนั่นจงเกิดเปิดนะโมพุทธายะนามาพัทธะเอหิเอหิมามะมามาสุกาเลยะ ให้องค์เทพเทวาให้องค์เทพเทวีมาประทานพรแก่ทุกผู้ทุกนามที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุพุทธังจงเปิดเถิดธัมมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดความเป็นสิริมงคลให้เพิ่มพูนพูนผลไปแก่ทุกผู้ทุกนามด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุ เรามาเริ่มกันเลยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ลูกเต๋าพยากรณ์ทอยได้หลุมนูนนะครับ แปลว่าทวยเทพทั้ง สิบหก ชั้นฟ้ากำลังจะมาประทานพรให้กับคุณ และสีอันเป็นมงคลนั่นคือสีขาวและสีทอง เหนืออื่นใดครับ ถ้าเกิดเราอยากสักการะบูชานะครับ หนึ่งสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าตอนนี้ณปัจจุบันพระเกศสถิตอยู่ที่ราศีมีน พระองค์ สถิตอยู่ณ ทิศเหนือ ดังนั้นเราก็เตรียมของไหว้จุดธูปจุดเทียน เก้าดอก หรือเงินเก้าบาทน้ำชาเก้าถ้วยเก้าแก้วตามที่คุณพึงมี หันหน้าไปทางทิศเหนือได้เลย และสำคัญที่สุด ถ้าเกิดเราอยากจะโอ้อาจารย์ขอพรขอพรจากใครได้บ้างหนึ่ง เจ้าแม่กวนอิม พระศรีวดี พระสังฆจาย และก็พระมาลัยครับ ลองดูนะทวยเทพเห็นคุณแน่นอน มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไปแล้ว วันจันทร์ครับ ทอยได้เลขสองนะครับ ดาวจันทร์ที่ว่าน่ารักน่าใคร่ได้ดูสีมงคลนะครับ ก็คือสีเหลือง สีครีม หรือเราจะใส่เสื้อลายดอกไม้น่ารักน่ารักกระจุงกระจิกมุงมิงมุงมิงได้หมดแต่ว่าคุณมีกระเป๋าสีขาว คุณก็ลองหา ผู้หรือว่า ตุ๊กตุนตุ๊กตาหน้าโลกน่ารักไปติดไปแขวนไปเสริมไปเติมไปแต่งนั่นแหละครับ คือจะหนุนดวงชะตาของคุณ และถ้าเกิดเราอยากไหว้นะครับ ดาวจันทร์เลขสองนะหนึ่งในนั้นก็คือ พระแม่รัศมีคือพระมเหสีของ พระนารายณ์พระองค์นะครับ จุติมาจากดอกบัวหรือสะดือ ของพระนารายณ์ดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสเราก็ลองเตรียมดอกมงดอกไม้ดอกบัวหรือดอกดาวเรืองที่มีสีเหลืองก็ได้ครับไหว้ทวยเทพ ที่เราปรารถนาผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะประทานพรกับคุณแน่นอนมาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกันนะครับ ทอยได้เลขศูนย์แปลว่าดาวมฤตยูนะครับระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเสริมอยากเติมอยากแต่งหรืออยากแก้ไขดวงชะตาเราก็สามารถไหว้ทวยเทพได้นั่นก็คือมหาเทพเบื้องบนมี พระศิวะ ท่านท้าวเวสสุวรรณแต่เกิดโลกเบื้องล่างก็มี พญายมราชนิรยบาลพูดผีปีศาจสัมภเวสีปีเปรตปีป่าปีตายโหงรวมไม่ถึงปู่โสมและบรรพชนของเราเองเราก็เหลือข้าวไว้หนึ่งคำนะครับไหว้เสร็จแล้ว จุดธูปเสร็จแล้วถ้าร้อยดอกร้อยแปดสิบดอกก็กลางแจ้งถ้าหนึ่งดอกก็ในเคหสถานได้ เหลือข้าวไว้หนึ่งคำให้ผีให้ฐานองครักษ์เราโอ๊ยอาจารย์หิวหิวหิวบางทีนะผมเห็นผีเดินอยู่โอ๊ยขอโทษครับ ว่าจะไปพูดเรื่องผีผีต่างๆเท่าไหร่เห็นปุ๊บเนี่ยเอาแล้วเขาหิว เราก็เหลือข้าวไปหนึ่งคำผมก็จะบอกว่า โอ้ข้าแต่ ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเกิดเราศรัทธา ท่านท้าวเวสสุวรรณก็โอ้ข้าแต่ ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคลก็ตามที่เกิดประจักษ์ต่อหน้าลูกอะครับ ขอให้ข้าวมือนี้ ส่งถึงแก่เขาด้วยเถิดนะเจ้าคะแล้วผมก็จะสวดชุมนุมเทวดา ให้เขาแต่ถ้าเกิดใครมีดีกว่านั้นก็เอาเต็มพิกัดเลยเช่นบทสวดกรณียเมตสูตรก็ขึ้นต้นเลยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวยเทพเขาจะโอ้ไอเนี่ยมา ขอ ครั้งหน้าเราจะได้ให้กับเรานั่นเอง อย่าลืมนะ และก็ทิศอันเป็นมงคลคือทิศตะวันออก ตั้งจิตอธิษฐานดีๆครับมาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทอยได้เลขหนึ่งเช่นเคยครับ เลขหนึ่งคือสีแดง สีมงคลก็คือสีแดง กระเป๋าสีแดง แล้วก็ทิศอันเป็นมงคลก็คือทิศใต้ ณ ปัจจุบันก่อนนะ เพราะว่าพระอาทิตย์สถิตอยู่ณราศีพฤษภ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากไหว้ขอพรจากทวยเทพ หนึ่งนั้นคือพระอินทร์พระอรุณอมรินทร์ จุดธูปหกดอก ถวายของไหว้สีแดงก็ได้ครับ แอปเปิลสีแดง ดอกกุหลาบสีแดง ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ และพระองค์ให้พรกับคุณแน่นอนครับ มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิด วัน พฤหัส ทอยได้เลขสี่ สีเขียวคือสีอันเป็นมงคลนะครับ แล้วก็ทิศอันเป็นมงคล ตอนนี้พระพุธเลขสี่สถิตอยู่ราศีเมษคือทิศตะวันออก วิงวอนอ้อนวอน พระแม่คงคา เป็นเทวดาหรือทวยเทพที่ให้พรอันดับหนึ่งสำหรับพระพุธเลขสี่ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากไหว้หรือถวายของถวายของทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง เงิน สิบเจ็ด บาท หรือน้ำชา สิบเจ็ด ถ้วยก็ได้ครับ อย่าลืมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาเราสักการะบูชาเราจะวิงวอนอ้อนวอนทวยเทพทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินต่างๆเนี่ย สักขีพยานที่ดีที่สุดคือพระแม่คงคาก็คือพระพุทธนั่นเอง ขอพระองค์วิงวอนต่อพระองค์ หนึ่งนั้นคือผม ผมจะวิงวอนต่อพระองค์ทุกวันครับ แต่ก่อนผมจะวิงวอนนะ ผมจะมีเงินหนึ่งบาท ถวายให้แก่พระแม่คงคาเสียก่อนครับ มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ทอยได้หลุมนูนเหมือนเดิมครับ ไม่ต่างจากเลขเก้าเลยครับ นั่นคือทวยเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า อันโอ้เราจะบอกพระพรหมได้ไหม แต่เขาว่าสูงเหนือศีรษะเราขึ้นไปอะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ไม่ต้องโอ้โหจนพระพรหมชั้นยามงยามาชั้น ปีดงปีดอนปิติอะไรต่างโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ เอาเนี่ยเหนือศอกขึ้นไปเนี่ยครับ ภูมิมะภูมิมาได้หมด ดังนั้น เวลาเราไหว้ จุดธูปจุดเทียนของไหว้เก้าอย่าง ตั้งจิตอธิษฐานดีหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเสริมอยากเติมอยากแต่งสีมงคลก็คือสีขาวและสีทอง นิ้วมงคลก็คือนิ้ว นางข้างซ้าย ห้ามใส่สัตว์ตายก็พอครับ อัมพงอัมพันธ์จุดไปก่อน นอกนั้นสวมใส่ได้หมด เพราะพระเกศช่วยทุกอย่างอยู่แล้วครับ มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิด วันเสาร์ ได้เลขเจ็ดสีมงคลก็คือสีม่วง เจ็ดเนี่ยครับ อาจจะเหนื่อย อาจจะทุกข์ อาจจะทน อาจจะนานนิดนึงครับ แต่เวลาเขาได้เนี่ย ได้ทีเป็นกอบเป็นกำดังนั้นอดทนนิดนึงครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ และสิ่งสำคัญที่สุด เทวดาที่คุ้มครองและให้พรคุณหนึ่งพระนารายณ์ พระแม่อุมา เทพเจ้ากวนอู เจ้าพ่อเสือพญาเต่าพญาเสือโคร่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งว่า จระเข้ เห็นไหมครับ เวลาเราไปทอดกฐินพระป่านะครับ ข้างขวานี่จะเป็นจระเข้ ข้างซ้ายนี่ครับ จะเป็นนางเงือก นางเงือกคือพระราหู จระเข้คือดาวเสาร์ สองสี่แปดเจ็ดว่ายิ่งใหญ่ คุณทำการอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ ขับฟ้าใหญ่ที่สุดในนี้ อยากเจริญรุ่งเรืองมาก โดยไม่เลือกวิธีการ คุณลองหาแหวน นาค หรือแหวนไพลิน หรือแหวนพิงโกสโก มาสวมใส่นิ้วชี้ ข้างซ้าย จะได้เป็นเจ็ดแปดด้วยยิ่งใหญ่ หรือคุณลองหากำไลครับ สีทอง จะได้สุดๆ ทำอะไรไม่ได้สุดๆ จะได้เป็นเจ็ดเก้า แต่ว่า โอ้โห โหมกระหน่ำมา มา ตายเป็นตายต้องสำเร็จ อารมณ์แบบนั้น แต่ถ้าเกิดซอฟต์ๆหน่อย คุณก็ลองหากำไลหยกผสมใส่ พูดจาอะไรจะได้มีคนเชื่อคนฟังเกิดมรรคเกิดผลได้ทรัพย์สินเงินทองนั่นเองครับ นี่คือภาพรวมของการออกคำพยากรณ์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลองเสริมเติมแต่งและ ไหว้ทวยเทพหรือหาทิศอันเป็นมงคลสำหรับวันนั้นดูครับ คุณ ทดสอบได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ